สวัสดีค่ะ เรามาดูเนื้อหา ย่อยที่สามเรื่อง สับเซตและ เพาเวอร์เซต นิยามของสับเซตเขาบอกว่า สับเซตหรือเซตย่อย คือเซตที่เล็กกว่าหรือเท่ากันกับเซตที่กำหนดให้ โดยต้องใช้สมาชิกร่วมกับเซตที่กำหนดเท่านั้น สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนคำว่าสับเซตนะคะ ตัวนี้ คล้ายๆตัว U นี่คือสัญลักษณ์แทนว่าสับเซต โดยใช้สัญลักษณ์ A เป็นสับเซตของ B เราก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ A เป็นสับเซตของ B และจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B หรือเมื่อ A เป็นเซตว่างก็ได้ งงไหมคะ เอา A จะเป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B หรือเซตว่างก็ได้ นั่นหมายความว่าสมาชิกทุกตัวของเซต A จะต้องอยู่ในเซต B เรามาดู สัญลักษณ์ต่อไปค่ะ ถ้ามันไม่เป็นสับเซตก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ คล้ายตัว U แล้วก็ขีด อันนี้คือไม่เป็นสับเซต ตัวนี้อ่านว่าสับเซต นะคะ ต่อไปนักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่าง เซต A มีสมาชิก ศูนย์ สอง สี่ B ก็ ศูนย์ สอง สี่ C หก แปด สิบ สิบสอง และก็ D ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ A เป็นสับเซตของ B ไหมคะ อ้าว มองโจทย์ค่ะ A เป็นสับเซตของ B เพราะว่า สมาชิกทุกตัวของเซต A คือ ศูนย์ สอง สี่ อะไรคะ เป็นสมาชิกของเซต B เห็นไหม ศูนย์ สอง สี่ เป็นสมาชิกของ B ดังนั้นเราก็สรุปว่า A เป็นสับเซตของ B ต่อไปถามว่า B เป็นสับเซต A ไหม B ก็ต้องเป็นสับเซตของ A เพราะว่าสมาชิกทุกตัวของ B เป็นสมาชิกของเซต A พอมาดูข้อที่สาม เขาบอกว่า A ไม่เป็นสับเซตของ C เอาดู A ศูนย์ สอง สี่ ไม่เป็นสับเซตของ A เพราะว่าอะไรคะ มีสมาชิกบางตัวของ ของ A เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของ C ตัวนั้นก็มีเลข ศูนย์ เลขอะไรคะ สอง เลข สี่ ดังนั้น A ไม่เป็นสับเซตของ C ต่อไปถามว่า C เป็นสับเซตของ D ไหม เอาสมาชิกทุกตัวของ C อยู่ใน D ไหมคะ หก มี แปด ก็มี สิบ มี เลข สิบสอง อยู่ในนี้ไหม ไม่อยู่ ดังนั้นก็สรุปว่า สิบสอง ไม่ได้อยู่ในเซตนี้ก็ไม่เป็นสับเซต ตรงนี้นักเรียนก็เพิ่ม เพราะมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวของเซต A ที่ไม่เป็นสมาชิกของเซต C เช่น ศูนย์ เห็นไหม ศูนย์ไม่ได้เป็นสับเซตของ C ศูนย์ไม่เป็นเซต C แทรกเข้าไปอีก สอง ก็ไม่เป็นสมาชิกของ C แล้วก็ C ไม่เป็นสมาชิกของเซต C ฉันเพิ่มเข้าไปค่ะ โอเคนะคะ ต่อ ไปต่อ อันนี้มันเป็นสมบัติเราจะต้องจำให้ได้ เซตทุกเซตเป็นสับเซตของตัวมันเอง อย่างเช่นเซต A ก็เป็นสับเซตของ A A เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ถ้า A เป็นสับเซตของเซตว่างแล้ว A จะต้องเท่ากับเซตว่าง เนี่ย ห้า ถ้า A เป็นสับเซต B B เป็นสับเซต C แล้ว A ต้องเป็นสับเซตของ C หก A จะเท่ากับ B ก็ต่อเมื่อ A เป็นสับเซต B แล้วก็ B เป็นสับเซตของ A คือสมาชิกสองเซตจะต้องเท่ากัน ต่อไปข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า ถ้า A มีจำนวนสมาชิก n ตัว สับเซตของเซต A จะมีทั้งสิ้น สอง ยกกำลัง n อันนี้ก็คือสูตรนะคะเนี่ย สอง ยกกำลัง n คือสูตร อ่ะดู อันนี้เราย่อมาจากตรงนี้นะคะ ข้าม เอาดูตัวอย่างที่สาม กำหนดให้ A เท่ากับเซตของ A B C B ก็เท่ากับ C A B ถามว่า A เป็นสับเซต B ไหมคะ เป็นเพราะว่าสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของ B แล้วก็ B เป็นสับเซตของ A เพราะสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ดังนั้นสรุปได้ว่าเซต A เท่ากับเซต B ส่วนข้อที่สอง โอ้ ข้อที่สี่ ตัวอย่างที่สี่ A มี สอง สี่ หก สมาชิกของ A อันนี้มันจะมีแบบเงื่อนไขมาด้วย สมาชิกของ A มี สอง สี่ หก A มีสมาชิก สอง สี่ หก B มีบอกว่าเป็นจำนวนคู่และ x มากกว่า หนึ่ง น้อยกว่า เจ็ด จำนวนคู่ที่มากกว่า หนึ่ง น้อยกว่า เจ็ด ก็จะมี สอง สี่ หก ดังนั้นเขียนเซต B ได้แบบนี้ ต่อไป C มี สอง สี่ หก แปด C สอง สี่ หก แปด ทีนี้เขาให้หาว่าจาก A B C จะพบแบบรูปแบบรูปไขชื่อชื่ออ่านมาอาทิตย์ถ้าครูถามว่า A เป็นสับเซตของ B ไหมคะ A เป็นสับเซตของ B ไหมเอาดู A เป็นสับเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B ดังนั้น A เป็นสับเซต B ต่อไป B เป็นสับเซต C ไหม B เป็นสับเซต C ไหมคะ B เป็นสับเซต C ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ B เป็นสมาชิกของเซต C สอง สี่ หก ดังนั้นเป็นสับเซต ถามย้อนกลับว่าแล้ว C เป็นสับเซตของ B ไหมคะ C จะเป็นสับเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ C เป็นสมาชิกของเซต B มีเลขอะไรคะที่มันไม่เป็นสมาชิกเลขแปดดังนั้นข้อนี้ไม่เป็นสับเซต โอเคนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ห้า เขากำหนดให้ A เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกก็เยอะแยะเลย B เป็นจำนวนเต็มและ C เป็นจำนวนตรรกยะ R คือจำนวนจริง ข้อนี้ เซต A B C จะเป็นสับเซตของ R เพราะว่าจำนวนจริงคือจำนวนที่ใหญ่ที่สุด ดังนั้นสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน A B C เป็นสับเซตของเซต R ตอบ อ่ะเห็นไหมคะมาดูการหา จำนวนสับเซต การหาจำนวนสับเซต สูตรที่ใช้ในการหาจำนวนสับเซตคือสองยกกำลัง n เนี่ย การหาสับเซต สูตรการหาสับเซต สูตรการหาสับเซตคือสองยกกำลัง n ต่อไปสูตรการหาสับเซตแท้ สูตรสับเซต แท้ สองยกกำลัง n แล้วลบด้วยหนึ่ง จำแค่นี้พอค่ะ มาดู อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง A มีสมาชิกกี่ตัวคะหนึ่งตัว เขาบอกว่าให้หาสับเซต ของเซต A สับเซตของ A นักเรียนก็แทนสมมติตัวอย่างที่หนึ่ง A มีสมาชิกหนึ่งตัว ดังนั้นสับเซต ของ A ก็เท่ากับสองยกกำลัง n ซึ่ง n มี กี่ตัวคะหนึ่งตัวก็สองกำลังหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับสองตัว ดังนั้นสับเซต เขียนไงคะก็จะได้เซตของ เซตว่างแล้วก็เซตของ เลขหนึ่ง ลืมค่ะใส่ไปด้วย ก็จะได้สองตัวต่อไปข้อตัวอย่างที่เอ้าทำไมเป็นเลขหนึ่ง แยกเลยนะตัวอย่างที่สอง สาม สี่ ตัวอย่างที่สอง A มีสมาชิกกี่ตัวสองตัว ตัวอย่างที่สอง A มีสมาชิกสองตัว ดังนั้นสับเซตก็สูตรสองยกกำลังอะไรคะสองตัวก็สองกำลังสองได้ สี่ เราเขียนสับเซตของ A ได้เลยคะ อ่ะ เซตตัวแรกก็คือเซตของเลขหนึ่ง ตัวต่อไปก็เซตของเลขสอง ตัวต่อไปคือเซตของตัวมันเอง เซตของโจทย์ค่ะ ตัวมันเอง สุดท้ายก็คือเซตว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้สี่ตัวพอดีตอบ เห็นไหม ได้สี่ตัว อืม สูตรสอง สองข้อนี้ซ้ำกัน อ่ะ ต่อไปสมมติข้อที่สี่ มีสมาชิกสามตัว นักเรียนจะต้องหานะคะ อ่ะ ข้อที่สี่ A มีสมาชิกหนึ่ง สอง สาม ให้หาสับเซตก็คือสองยกกำลังสามมีค่าเท่ากับแปด ดังนั้นนักเรียนจะต้องเขียนสับเซต A ให้ได้กี่ตัว แปด ตัว ก็จะเท่ากับเซตตัวแรก เวลาเขียนนะ เซตตัวแรก อ่า ดูตัวนี้ก่อน เซตของเลขหนึ่ง สับเซต คอมมา เซตของเลขสอง เอาตัวเดียวก่อน เซตของเลขที่มีตัวเดียว เซตของเลขสาม ต่อไป เซตของเลขหนึ่ง สอง เซตที่มีสมาชิกสองตัวคือเซตของหนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วต่อไปก็หนึ่ง สาม หนึ่ง สามหมดแล้วต่อไปก็สอง สาม เซตที่มีสองตัวครบแล้วเนาะ เซตที่มีสามตัวก็คือเซตของอะไรคะ เซตของตัวมันเองก็คือหนึ่ง สอง สาม ก็ลอกโจทย์ลงมา ตัวสุดท้ายก็คือเซตว่าง ที่นักเรียนนับดูว่ามันครบแปดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นก็จะได้แปดตัวตอบ ถ้าสมมุติเขาให้โจทย์มามีสี่ตัว สมมุติเซต A มีสี่ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนก็จะได้สองยกกำลังสี่ มีค่ากับสิบหก นักเรียนก็จะต้องเขียนให้ได้สิบหกตัว ไปต่อค่ะ อ่า ดูสิบหกตัว เริ่มยากแล้ว อ่า A มีสมาชิกหนึ่ง สอง สาม สี่ เขาว่าให้หาสับเซต A ดังนั้นสูตรคือสองยกกำลัง n ก็คือสองยกกำลังสี่ จะต้องให้ได้สิบหกตัว อันดับแรกเราก็ต้องเอาเขียนไว้ก่อนว่าเซตที่มีหนึ่งตัว เซตที่มีหนึ่งตัวจะได้ไม่งง ก็จะมีเซตของเลขหนึ่ง เซตของเลขสอง เซตของเลขสาม เซตของเลขสี่ ต่อไปเซตที่มีสองตัว ก็จะได้เซตของอะไรคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ต่อไปข้ามมาเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เสร็จแล้วก็มาหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หมดแล้วต่อไปเป็นสอง สาม นับไปข้างหน้าสอง สาม เมื่อสอง สามแล้วก็สอง สี่ สอง สี่ครบแล้วเหลือเลขอะไรสาม สี่ เอาดูฮะสาม สี่แล้วมาสี่ สามไม่ได้นะ ให้ เลื่อนไปข้างหน้า สาม สี่ ต่อไปเซตที่มีสมาชิกกี่ตัวทีเนี้ย เซตที่มี สามตัว ก็คือเซตของหนึ่ง สอง สามเนี่ยสามตัวหนึ่ง สอง สาม ต่อไป เมื่อได้หนึ่ง สอง สามก็มาหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่งจับคู่หมดยังหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ต่อไปก็หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่งจับครบยังคะครบแล้วเนาะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ต่อไปก็สอง สาม สี่ หมดหรือยังคะสอง สาม สี่หมดแล้ว สาม สี่ หนึ่งแบบนี้ไม่ได้นะสามตัวหมดแล้ว ต่อไปเซตที่มีสมาชิกสี่ตัว ก็คือตัวมันเอง ก็คือโจทย์ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ และจากที่หมายเหตุเมื่อกี้เขาบอกว่าเซตทุกเซตเป็นสับเซตของตัวมันเอง ก็คือโจทย์เนี่ยเป็นสับเซตของโจทย์เองแล้วก็ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ที่เราก็มานับดูว่าเซต A มีสมาชิกครบไหมเซต A จะได้เท่ากับสิบหกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้สิบหกตัวแสดงว่าถูกต้องถ้าได้ไม่ถึงสิบหกก็ผิดค่ะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่หนึ่งนักเรียนก็ไปดูว่าให้ทำเครื่องหมายถูกถูกผิด ดูว่า A สมาชิกทุกตัวของ A อยู่ใน B ไหมถ้าอยู่ก็ติ๊กว่ามันเป็นสับเซต ถ้าไม่อยู่ก็ติ๊กช่องที่มันไม่เป็นสับเซต ตัวอย่างที่สองเหมือนกันเลย สับเซตทั้งหมดของเซต A สับเซตทั้งหมดของเซต A คือก็คือสองยกกำลัง n มีสมาชิกกี่ตัวคะสองตัวก็สองยกกำลังสองได้สี่ เห็นไหม จำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต A เท่ากับ นักเรียนก็เขียนมาว่าอ่ะดูเขียนให้ดูข้อหนึ่งสับเซตทั้งหมดของเซต A ก็คือสองยกกำลังสองได้สี่ จำนวนสับเซตทั้งหมดของเซต A มันก็จะมีเซตของเลขสอง เซตของเลขสี่ เซตของ ตัวมันเองก็คือสอง สี่ แล้วก็เซตว่าง สับเซตแท้ของเซต A สูตรสับเซตแท้เขาบอกว่าสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง นั่นหมายความว่าสองกำลังสองลบ หนึ่ง สองกำลังสองได้สี่ลบออกหนึ่งเหลือสามดังนั้นสับเซตแท้ตอบสามตัว เขียนตัวลงไปด้วย ค่ะ โอเคหมดละ เดี๋ยวไปดู อี พี ถัดไปจ้า